อ้าวทีนี้ก็มาเรื่องอีกสักเรื่องคือว่า ในวันที่15 เมษายนที่ว่าจะก่อพระทรายนี่เขาใครเรียนถามหลวงพ่อว่า เวลาจะก่อพระทรายนี่เราควรจะพูดว่าอย่างไร และการก่อพระทรายไปแล้วจะมีอานิสงส์เป็นแบบไหนขอหลวงพ่อเมตตาสงเคราะห์ชี้แนะด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ก็ก่อพระทรายขณะก่อแล้ว
ครับ
อธิษฐานว่าพระทรายเจ้าพระพระทรายเจ้าขาคุณมาฉันเถิด
ทุกคนผู้มาแล้ว
ถ้าหากว่ายังตายยังไม่ตายยังไม่เกิดขอให้ร่ำรวยทุกชาติ อธิษฐานตามชอบพระทรายก็คือพระ
โอ้เทียบกับพระเลยครับ
เทียบกับพระใช่
โอ้
เจดีย์ทราย
ครับครับ
เขาเรียกจริงๆเรียกเจดีย์ทรายพระเจดีย์
อ๋อ ส่วนอานิสงส์ที่จะเกิดนี่ก็แล้ว
ก็เหมือนกับสร้างเจดีย์
อ๋อจะสายกองเล็กกองใหญ่ก็
กองเล็กได้บุญเล็กกองใหญ่ได้บุญใหญ่
อย่างนั้นก็ต้อง
เอานี้ถ้ากองเล็กราคาแพงได้บุญมาก
ครับอ๋อก็อยู่ที่
ไม่ใช่
ราคาเหรอฮะ
ไม่ราคา
อ๋อ
อย่างเพชรเม็ดเล็กราคาแพง
ครับครับ
ถ้ากลัวก้อนใหญ่ราคาถูก
อ๋อก็มีลูกศิษย์หลวงพ่อคนหนึ่งรู้สึกจะอยู่นครสวรรค์จำชื่อไม่ได้ลงได้นามสกุลว่าคงอะไรคงสุขนะนามสกุลนะ เขาบอกว่างี้เวลาขอพระทรายบอกว่า ขออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมาโมทนาถ้าเองไม่มาโมทนาไม่อโหสิกรรมขอให้เองนั่งนับเมล็ดทรายวันละเม็ดละเม็ดละเม็ด ข้าจะไปนิพพานละเชิญนับตามสบายเถิดว่างั้นนะไอ้ชื่ออะไรนิพามั้งนิพาคงสุขเนี่ย วิธีก่อพระทรายนะ
เข้าท่าเข้าท่า
จะหนีกรรมเปล่าคนแบบนี้นะ
น่ากลัวจะชนกรรม
ครับ
เดี๋ยวแกนั่งนับเม็ดทรายแล้วแกไม่เลิกเกาะที
ครับโอ้
ถ้าเม็ดทรายยังไม่หมดเท่าไรกูจองเวรจองกรรมมันเท่านั้นนะเสร็จเลย
โอ้โหยิ่งหนักเข้าไปอีกเลยนะ ครับเรื่องทรายนี่หมายความว่าทางวัดมีเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
มีเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไอ้ถนนราคาที่จะจำหน่าย
ก็มีเรียบร้อยแล้ว
โอ้ทุกอย่างเรียบหมดเลยนะฮะ
ยังไม่ตั้งเลย
ก็คงจะทำบุญสุดอะไรตามอัธยาศัยนะ
ก็ไม่เป็นไรยายขวัญนี่ก็เพียง1,000 2,000 ไม่ต้องมาก
โอ้ ระดับ enterprise เลยนะ
เอากันมากเกินไปมันเป็นการเบียดเบียน
โอ้ คนอื่นก็กองละ10 บาทฝาหน้ากองละพันนะ
ใช่จ้ะพันเหมือนกันเขาพันสตังค์ขวัญ1,000
เอา
บาทก็หมดเรื่องหมดราว
หลอดแน่